ครับก็สวัสดี พี่น้องนะครับที่กำลังชมนะครับทางอยู่ที่อยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้มาที่วัดตะปอนใหญ่ในในปีนี้นะครับแล้วก็อีกหลายท่านนะครับที่ทางเคเบิลนะครับสามารถที่จะถ่ายทอดไปได้นะครับแล้วก็พี่ๆที่อยู่ใน พื้นที่วัดนี้ด้วยนะครับแล้วก็พระอาจารย์ที่นั่งฟังอยู่ในกุฏิด้วยนะครับแล้วก็พี่พี่น้องสื่อมวลชนทั้งหมดนะครับก็ ในส่วนของเครือข่ายงดเหล้าสสสนะครับจริงๆก็ไม่ได้มาแค่สององค์กรนะครับก็วันนี้ก็มีทางพี่ๆทททนะครับพี่ๆสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทางสภาวัฒนธรรมนะครับและอีกหลายท่านทางเราภัยพนีด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่คนจันทบุรีนะครับลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ ก็ใช้โอกาสนะครับในระหว่างที่เราเจอสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ไม่ได้เลิกจัดนะครับแต่ว่าเราทำสิ่งที่มีคุณค่าความหมายกว่านั้นนะครับอย่างอย่างวันนี้ก็มีการผนวกนะครับเอาเรื่องของวัฒนธรรมอาหารนะครับซึ่ง คนตะวันออกก็มีความร่ำรวยทางวัฒนธรรมอาหารคนเมืองจันทร์ก็มีผักหลายชนิดนะครับวันนี้ก็จะมีใบอะไรนะครับใบสันดานนะครับซึ่งเป็นอาหารที่เอามาทำแกงส้มนะครับซึ่งไม่มีที่อื่นนะครับแล้วก็มีผักใบกระวานผัดฉ่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆนะครับของวัฒนธรรมอาหารที่วันนี้เอามาสาธิตกันนะครับหลังจากนี้ก็จะมีขบวน ชักเย่อพระบาทนะครับแล้วก็อีกหลายกิจกรรมทีเดียวรวมถึงก่อพระเจดีย์ทรายยามค่ำคืนนะครับซึ่งอันนี้เป็นทุนทางวัฒนธรรมที่คนตะปอนใหญ่สืบสานมา สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันสาวนีคนกล้านะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจันทบุรีค่ะวันนี้จะพามาที่วัดตะปอนใหญ่นะคะในช่วงวันสงกรานต์ทุกๆปีเนี่ยในวัดตะปอนใหญ่นี้จะมีกิจกรรมสำคัญสำคัญซึ่ง หลักๆในวันนี้เนี่ยจะมีการ เก็บข้อมูลภูมิปัญญาทางมรดกวัฒนธรรมด้านอาหารนะคะวันนี้จะมีแกงส้มใบสันดานนะคะผัดฉ่ากระวานซึ่งกระวานนี้เป็นสมุนไพรที่มีหนึ่งเดียวในในเมืองเมืองไทยจริงๆนะคะอยู่ที่เมืองจันทร์จะค่อนข้างปลูกได้ดีแล้วก็ เป็นสมุนไพรที่มีชื่อเสียงที่สุดละในเมืองจันทร์นะคะอีกอันหนึ่งก็คือปลาทูต้มเค็มนะคะแล้วก็ถั่ว ต้มหมูนะคะถั่วต้มหมูทานอย่างไรนะคะเดี๋ยวได้เดินไปชมกันนะคะแล้วอีก ในในกิจกรรมหลักๆที่วัดตะปอนใหญ่อันดับแรกอย่าลืมไปไหว้พระ สำริดผลนะคะนี้สามารถ อธิษฐานเพื่อความสำเร็จได้เป็นพระพุทธเมตตานะคะเป็น หลวงพ่ออันศักดิ์สิทธิ์นะคะที่นี่หลักๆนะคะแล้วก็กิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของทุกๆปีเนี่ยก็จะเป็นชักเกยอร์ เกวียนพระบาทนะคะเกวียนพระบาทแล้วก็ในช่วง บ่ายๆเย็นๆก็จะเป็นเรื่องของการก่อพระเจดีย์ทรายนะคะสำหรับวัดตะปอนซึ่งเป็นเอกลักษณ์สำคัญในเมืองจันทร์นะคะแล้ว หลักๆอยากจะ เชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาเที่ยวที่เมืองจันทร์ที่วัดตะปอนใหญ่มีกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ให้เสืบสานต่อนะคะอยากให้ทุกๆท่านอย่าลืม วัดตะปอนใหญ่นะคะซึ่งตอนนี้มีอายุครบ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปีแล้วปีหน้าถ้าไม่มีโควิดก็อาจจะได้ ได้เฉลิมฉลองแล้วก็จัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่กว่าปีนี้นะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ลุงดาบร้อยตำรวจตรีปัญญวัฒน์กระทุ่มเขตนะครับก็วันนี้เรามาอยู่ที่วัดตะปอนใหญ่นะครับซึ่ง เป็น ประเพณีและวัฒนธรรมสำคัญของตำบลตะปอนนะครับซึ่ง สามารถที่จะ สืบสานกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ของวัดตะปอนใหญ่เนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบห้าปีครับ ส่วนของงานวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับก็จะมีเรื่องของการทำบุญ ตอนเช้าเลี้ยงพระเช้าแล้วก็ช่วง ตั้งแต่เก้าโมงสิบโมงขึ้นไปเนี่ยเราก็จะมีการ จดทะเบียนอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงส้มใบสันดาน ผัดชาปลากระพงผัดชา กวาน หมูต้ม ต้มถั่วแล้วก็รวมทั้งปลาทูต้มเค็มนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีที่มีอาหารที่ มีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะไป ของชาวบ้านเนี่ยก็จะรวบรวมเอาทำบุญผีหมู่นะครับ ให้กับบรรพบุรุษแล้วก็ผีเร่ร่อนอะไรต่างๆนะแล้วก็รวมทั้งหลังจากนั้นมาเราก็จะมีการสาธิตเรื่องของ เอ่อ จักรเยอร์เกวียนพระบาทนะเรายืนยันว่าเราสาธิตนะครับในเรื่องของการชักเยอร์เกวียนพระบาทแบบ ระบบ New Normal ด้วยนะฮะมีระบบการป้องกันอยู่นะครับวันนี้เรา ได้รับ จากของอสมนะครับมาช่วยตรวจคัดกรองของผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานด้วยครับเมื่อวานก็ได้ตรวจ พระสงฆ์ ที่วัดนี้ทั้งทั้งวัดแล้วนะครับ ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ในช่วงเย็นแล้วก็ค่ำคืนนะครับก็จะมีส่วนของ เอ่อการก่อพระทราย ปีนี้ ที่วัดตะปอนใหญ่เนี่ยจะใช้การก่อพระทรายเท่ากับจำนวนปีของวัดที่ได้สร้างมาคือสองร้อย เจ็ดสิบห้า กองนะครับก็ จะมีการ ลองดูว่าประเภทในของความสวยงามประเภทของสร้างสรรค์นะครับทั้งสองประเภทว่าจะสวยงามยังไงก็ลอง ติดตามดูนะฮะท่านก็ลองดูว่า ลองชมดูว่าของวัฒนธรรม ประเพณีเรื่องของการจัด งานสงกรานต์ของวัดตะปอนใหญ่นี้เป็นอย่างไรครับในส่วนของ เครือข่ายประชาคมงดเหล้าจังหวัดจันทบุรีก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของสสสนะครับองค์กรงดเหล้าของสสสที่ให้การสนับสนุนรวมทั้งสภาวัฒนธรรมของจังหวัด จันทบุรีนะครับแล้วก็สภาวัฒนธรรมอำเภอขลุงรวมทั้ง ตัวผู้อำนวยการการท่องเที่ยว แห่งประเทศไทยนะฮะ ก็ ท่านให้เกียรติมาร่วมด้วยรวมทั้ง ท่านสส พลตำรวจโทดร ธนพัฒน์ กิติวงศานะครับท่านก็จะมาร่วมในกิจกรรมในการมอบรางวัลให้ด้วยครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมโดยเฉพาะอย่างยิ่งของวัด พระเดชพระคุณพระ หลวงพ่อ วัดตะปอนใหญ่และก็พี่น้องชุมชนของตะปอนใหญ่ที่สืบสาน สิ่งดีๆงามๆครั้งนี้ไว้ครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ